อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มรดกโลกทางวัฒนธรรม อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย มรดกโลกทางวัฒนธรรม ประวัติและความสำคัญ สุโขทัย เป็นราชธานีสำคัญของไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ หลังจากนั้นจึงถูกผนวกเป็นดินแดนภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่องรอยความเจริญปรากฏผ่านแหล่งโบราณคดี โบราณสถานที่กระจายอยู่ในและนอกกำแพงเมืองสุโขทัย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แห่ง จำแนกเป็นโบราณสถานกลางเมือง หรือในกำแพงเมืองจำนวน หกสิบ แห่ง เช่น วัดมหาธาตุ วัดศรีสวาย ศาลตาผาแดง โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือ จำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง เช่น วัดพระพลายหลวง วัดศรีชุม เตาเผา เครื่องสังคโลก โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้จำนวน สามสิบเจ็ด แห่ง เช่น วัดเชตุพน วัดเจดีย์สี่ห้อง วัดศรีพิจิตรกีรติกัลยาราม โบราณสถานนอกเมืองกำแพง เมืองด้านทิศตะวันออก จำนวน สิบเก้า แห่ง เช่น วัดช้างล้อม วัดตะพังทองหลาง โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตก จำนวน ห้าสิบ แห่ง เช่น วัดสะพานหิน วัดป่ามะม่วง เทวาลัยมหาเกษตร สฤษดิ์ธง กรมศิลปากรเริ่มดำเนินการสำรวจและขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมืองเก่าสุโขทัย ปรากฏในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการฟื้นฟูบูรณะเมืองสุโขทัยขึ้น โดยเริ่มมีการขุดแต่งที่วัดมหาธาตุเป็นแห่งแรก หลังจากนั้นจึงขุดแต่งโบราณสถานที่สำคัญอื่นๆ ทั้งภายในกำแพงเมือง และภายนอกกำแพงเมือง ต่อมาได้ตั้งคณะกรรมการปรับปรุงบูรณะโบราณสถานจังหวัดสุโขทัย เพื่อดำเนินงานในระยะที่สอง ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด กรมศิลปากร กำหนดขอบเขตพื้นที่ของโบราณสถานเมืองสุโขทัย จำนวน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ หรือประมาณ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบสอง ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า กรมศิลปากรเริ่มจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเมืองสุโขทัยให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ นำเสนอในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สี่ วงเล็บ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และฉบับที่ ห้า วงเล็บ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยใช้ชื่อโครงการว่า โครงการอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กรมศิลปากรดำเนินการพัฒนาพื้นที่เขตเมืองสุโขทัย เป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ เพื่อทรงประกอบพิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งรัฐบาลและประชาชนชาวไทย ร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวันมหามงคล สมัยเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ และพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และต่อมาหลังจากนั้น มีการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สิบห้า ณ กรุงคาเทจ ประเทศตุนิเซีย ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชร เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นับเป็นมรดกโลกตามบัญชีในลำดับที่ ห้าร้ เจ็ดสิบสี่ กับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมของประเทศไทยที่มีประวัติและตำนาน ที่สามารถยกให้เป็นมรดกโลกหลายๆที่หลายๆแห่ง อย่างเช่นสุโขทัย และในเมืองแหล่งอารยธรรมที่ขึ้นเป็นมรดกโลกของสุโขทัย มีแหล่งที่ไปที่มา ก่อนจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และมีประเพณีประจำปีหลายๆประเพณี นี่แหละค่ะถือว่าบ้านเมืองเราเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ไม่แพ้ใดๆในโลก เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมดีๆ แหล่งท่องเที่ยวดีๆในประเทศไทย สอนลูกสอนหลาน ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบต่อจากเราคนรุ่นปัจจุบัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ